สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ป้าอ้อยกับลุงมีงานต้องทำค่ะ งานของเราวันนี้งานจับกังดีๆนี่เองค่ะ ค่ะ วันนี้เราจะมีการเทปูนติดกับกำแพงตัวบ้านรอบๆบริเวณ แต่ไม่ใช่ทั้งหมดของบ้าน เนื่องด้วยลูกค้าไม่ต้องการให้น้ำไหลซึมหรือว่าไปขังกันอยู่ตรงรอบกำแพง จึงให้เราช่วยทำการเทปูนให้หน่อย
That's good, sugar. Don't dig out too much. Okay, take the hoe. Pull this out. Will the concrete get you, daggone fly? Will the water hose come to here?
Oh, they have to go at the back side ahead. It start at the middle maybe. Yeah, it's dry.
That's okay.
เราเริ่มด้วยการเคลียร์พื้นที่ เอาจอบเล็กๆของเรามาจัดการเกลี่ยดินที่สูงต่ำไม่เท่ากัน แต่ตัวบ้านของลูกค้าเรียบเอียงไปทางด้านหลังบ้านจึงเป็นเรื่องที่ไม่ยากนัก เราเพียงแต่ตกแต่งให้พื้นดินในแต่ละส่วนเสมอเรียบและเอียงไปทางด้านหลังบ้านเช่นกัน ป้าอ้อยอยากช่วยค่ะ อยากจะช่วยคุณลุงเทปูนลงในที่เรานำมาจากบ้านสำหรับในการผสมปูน แต่ปูนแต่ละกระสอบหนักจริงๆ จำไม่ได้ว่ามันหนักกี่กิโล แต่มันหนักมาก คุณลุงเห็นก็จะตำหนิและบอกว่าหน้าที่ของฉันจะทำเอง ป้าอ้อยก็เลยไปช่วยงานอย่างอื่น เราจัดการเตรียมน้ำโดยการลากสายยางน้ำของลูกค้ามาตามระยะทางและขยับไปเรื่อยๆ จากนั้นทำการผสมปูน คุณลุงตักลงและใช้เกรียง ภาษาอังกฤษเรียกอะไร คุณลุงบอกลืมไปแล้วค่ะ <laughs> ก็เอาเกรียงมาทำการเกลี่ยให้เรียบ ไหลเรียงเรื่อยกันไปเป็นระยะระยะ จริงๆแล้วงานวันนี้ของบ้านลูกค้ารายนี้เราทำบันไดด้วย แต่ได้แยกออกไปอีกคลิปหนึ่ง คลิปนี้เป็นการเทปูน ลูกค้ารายนี้ก็คือเจ้าของน้องแชมป์กับน้องแฟตแคทนั่นเอง น้องแมวน้องหมาที่น่ารัก วันนี้ทำงานนอกบ้าน ก็เลยไม่มีโอกาสได้ไปกอดน้องแฟตแคท เพราะน้องแฟตแคทไม่เคยมีโอกาสได้ออกมานอกบ้าน ส่วนน้องแชมป์เจ้าของจะใส่สายจูงพาออกมาเดินทำธุระหรือขับถ่ายวันละประมาณ2ครั้ง แต่แฟตแคทยังไม่เคยออกมา แฟตแคทมานั่งรอดูป้าอ้อยทำงานอยู่ที่ประตูพักหนึ่ง
I had to get the rest of it. Go with the next bucket.
งานของเราดำเนินไปด้วยดีใกล้จะเสร็จแล้วค่ะ เจ้าของกับน้องแชมป์ยืนอยู่ข้างบนระเบียงมาเป็นกำลังใจให้เราในการทำงาน วันนี้แดดร้อนอบอ้าวมากทีเดียวค่ะ แล้วบ้านด้านนี้ของลูกค้าก็ร้อนเอาการทีเดียว แต่บรรยากาศหลังบ้านเขียวชอุ่ม เดี๋ยวต้องดูอีกคลิปหนึ่งที่ทำบันไดหน้าบ้าน สำหรับวันนี้หวังว่าเพื่อนๆคงเพลิดเพลินกับการชมการทำงานของเราสองผู้เฒ่า งานจับกังของเราในอเมริกา และหวังว่าจะได้เจอเพื่อนๆในคลิปต่อๆไปของเราด้วยค่ะ ขอขอบคุณทุกท่านมาอย่างโอกาสนี้ และขอให้ดูแลรักษาสุขภาพตัวเอง และครอบครัวของทุกท่านด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ แล้วเจอกันใหม่นะคะ